ผมในสายตาสาวๆรุ่นเดียวกัน
ก็แค่ไอ้เนื้อแต่งตัวธรรมดาธรรมดาน่ะไม่เห็นจะหล่อตรงไหนเลย
ผมในสายตาของป้าร้านขายข้าว
อืมว่าไงจ้าสุดหล่อกินอะไรดีจ้าวันนี้มากินร้านป้ามา
นี่ฮะอยู่ดีๆก็หล่อเห็นไหมโดนชมว่าสุดหล่อทั้งวันเลยอ่ะป้าใจดีมาก
ป้าก็เรียกแบบนี้ทุกคนนะลูก
ฮะ ไม่ป้าทำลายความฝันผม เมื่อผมได้ยินคนคุยกันและมีชื่อตัวเองอยู่ในนั้น
เฮ้ยไอ้สมพงษ์น่ะมันขี้เกียจมันไม่ทำงานบ้านอ่ะใช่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 
ไอ้ว่าอีหยังเกาะฮะผมได้ยินชื่อผมเด้สิบ่ว่าให้ผมจังสี่บ่ได้เด้ เพื่อนที่ถามผมว่า
ทำไมมึงไม่ตอบแชทกูว่าเฮ้ยกูส่งคลิปไปตั้งเยอะแยะ
กูหลับอยู่เพื่อนมึงจะส่งอะไรมามึงส่งเลยเดี๋ยวกูดูทีหลังครูบอกกับผมว่า
เธอได้สี่คะแนนเต็มยี่สิบ
เพื่อนทั้งห้องขำผมเพราะผมสอบตก
ฮ่าฮ่าไอ้นี่มันสอบตกว่ะเพื่อน
ครูที่บอกว่า
นั่นคือคะแนนที่สูงที่สุดในห้องเนี่ยเป็นไง
ผมเดินเข้าร้านอาหารแม่ค้า
กินอะไรจ้าพ่อรูปหล่อ
ก็รู้สึกว่าผมอืมนี่เราหล่อขนาดนั้นเชียวเหรอ เมื่อพูดถึงกระดาษทดเลขในห้องสอบคณิตศาสตร์เอาไว้คิดเลขเหรอไม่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 ที่นี่เขาไม่ทำกันอย่างนั้นหรอกนะเอาไว้วาดรูปเล่นใช่เลยนี่แหละไอ้น้องได้เวลาแสดงความสามารถของการเป็นศิลปินของนายแล้วกลุ่มของผมตอนเลือกว่าจะกินอะไรดี
แล้วแต่มึงเลยเพื่อน
แล้วแต่มึงเลย
แล้วแต่มึงเลย
แล้วแต่มึงเลยเพื่อนแล้วแต่มึงเลยเพื่อนสรุปไม่มีใครกินอะไรทั้งนั้นน่ะอิจฉาขี้ตาเธอจังอ่ะ
ทำไมเหรอ
ได้อยู่ในสายตาเธอตลอดเลยอ่ะเฮ้ยอิจฉาขี้มูกเธอจัง
ทำไมอ่ะ
ได้อยู่ในทุกลมหายใจของเธอน่ะ อิจฉาฉี่เธอจัง
พอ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 มึงจะพูดอะไรต่อ
เพราะมันได้อยู่ใกล้ของเธอน่ะ
กูบอกให้มึงพอไงมึงพูดทำไม พ่อจ๋าหนูเกิดมาได้ยังไงเหรอครับ
ดูคลิปวิดีโอนี่สิลูก
โอ้โหนั่นมันอะไรวะนั่น
เมื่อผมนั่งรถกับเพื่อนแล้วมันบ่นว่าชีวิตนี้ไม่มีค่าแล้ว
เบาได้เบาเพื่อนกูยังอยากมีชีวิตอยู่ถ้ามึงจะขี่สองร้อยขนาดนี้มึงปล่อยกูลงปั๊มไหนก็ได้นะเพื่อน
เวลาเพื่อนโกรธหรือว่าเวลาเพื่อนเสียใจ
อย่าไปนั่งรถกับเพื่อนครับเพราะเสี่ยงอยู่ในอันตรายชีวิตอาจจะไม่ปลอดภัย
ภาพที่ส่งให้ครู วี เอส ภาพที่เก็บไว้เองภาพที่ส่งให้ครูเนี่ยคุณครูผมแต่งตัวถูกระเบียบนะผมจะไปโรงเรียนแล้วภาพที่เก็บไว้เอง
เออไอหมาหนังโง่มึงไม่กล้ากัดกูหรอก
มึงอย่าท้าทายกูนะเดี๋ยวกูกัดตูดให้รูปหล่อเท่เป็นระเบียบไม่เก็บไว้ครับเก็บแต่รูปเพี้ยนๆเอาไว้อย่างเช่นรูปหลุดเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเต็มโทรศัพท์เลย เมื่อผมปวดขี้แต่ครูบอกว่ารอให้จบคาบก่อน ครูครับมันอีกแค่สองนาทีเองให้ผมไปไม่ได้เหรอ
ไม่ได้นักเรียนต้องอยู่ให้ครบชั่วโมงนะไม่งั้นครูไม่เช็คชื่อ
ก็ได้ครับครูแต่ว่ามันมาแล้ว
เรียบร้อยครับขี้แตกคากางเกง
เมื่อผมได้ของเล่นมาใหม่
เอ้ยนอนกอดทั้งคืนเลยฉันจะไม่ให้นายหายไปไหนหรอกนะของเล่นของฉัน
ผมบอกเพื่อนว่า
ฉันไม่ชอบกินเผ็ดนะเพื่อนอาหารนี่มันเผ็ดหรือเปล่า
ไม่เพื่อนไม่ไม่อาหารนี่ไม่เผ็ดเลยลองกินดูสิผมได้กินเข้าไป
ว้าได้บอกว่าเผ็ดว่าโอ้ยมันเผ็ด
เรียบร้อยครับโดนเพื่อนหลอก สิ่งที่คนอื่นเห็นเป็นโต๊ะเรียนเอาไว้สำหรับเรียนเอาหนังสือไว้ข้างในแล้วก็ตั้งใจเรียนสิ่งที่ผมเห็น
อืมได้เวลานอนแซ่บๆแล้วแหละที่นอนนุ่มๆของฉันใช่ครับพอถึงคาบคณิตศาสตร์ทีไรผมจะมองมันเป็นเตียงนอนทุกทีมีใครเคยนอนในห้องเรียนบ้างครับคอมเมนต์ทีนะครับผมเคยนอนครับผมพอตื่นมาทุกคนหายหมดเลย
ผมได้ได้ใบสั่งยาลายมือหมอ หมอมาเขียนเชี่ยอะไรลงไปเนี่ย
有人。
เชฟคนหนึ่งกูบอกแล้วไง กูบอกมึงว่าอย่าเลื่อยไง
ก็กูหัวเลื่อยไม่ให้กูเลื่อยแล้วมึงจะให้กูทำยังไงวะ
พูดถึงการรักษาสุขภาพ
ดัมเบลธรรมดาและโอ้ยไม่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 ที่ยกน้ำหนักสิบกิโลโอ้ยไม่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 เครื่องออกกำลังกายแบบยกเซตโอ้ยไม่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 ไอติมร้านหมูกระทะใช่เลยนี่คือการรักษาสุขภาพที่ดีสุขภาพจิตยังไงล่ะต้องกินหมูกระทะวันละหนึ่งชุด
วิธีทำความเข้าใจผู้หญิงบทแรก
หนังสือปึกใหญ่ขนาดนี้กูอ่านมาครึ่งเล่มกูยังไม่เข้าใจผู้หญิงเลยผู้หญิงเป็นสิ่งมีชีวิตที่เข้าใจยากที่สุดแล้วล่ะครับ เอาล่ะวันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง projectile กันนะเปอร์เซ็นต์แบบนี้แบบนั้นแบบนั้นแบบแบบนั้นแบบนี้ ไม่ถึงสองนาทีนะครับหลับครับผมใครที่เป็นคนนอนยากหรือว่าหลับยากนะครับอัดเสียงครูคณิตศาสตร์ตอนสอนในโรงเรียนแล้วเอามาเปิดฟังที่บ้านครับนอนหลับแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
ผมที่เพิ่งซื้อของกินมาเพื่อนที่อยู่แถวนั้น
เฮ้ยเพื่อนรักแฮมเบอร์เกอร์ได้น่ากินดีนี่ขอสักคำหน่อยจะเป็นไรไปเอ๊ะเอ๊ะคำเดียวนะเพื่อนนะใช่คำเดียวกูจะกินคำเดียวแล้วมึงก็ไม่ได้กินเลยอะ
ผมตั้งชื่อในเกมว่า
ยังไม่ยังไม่ยังไม่
เป็นภาษาญี่ปุ่นเพื่อขู่ให้คนอื่นเกรงกลัว
ฮะมันต้องกลัวกูแน่ๆในเซิร์ฟเอเชียมันกลัวคนญี่ปุ่นแน่นอน
คนญี่ปุ่นในเกมทำไมไอ้หมอนั่นมันตั้งชื่อว่าแปรงสีฟันไดโนเสาร์ซอสนินจาวะ
ชื่อมันน่ากลัวตรงไหนวะเนี่ยปัญญาอ่อนมากกว่า
ผมที่เช่าหอพักและโดนผีหลอก
แฮ่เอ้ยเดี๋ยวมึงไม่กลัวกูเหรอ
ไม่กลัวนะ
เจ้าของบอกว่าตอนมึงยังมีชีวิตอยู่อะมึงไม่มีใครเอามึงไม่มีเงินเก็บแถมค้างค่าเช่า
คิดว่ากูจะกลัวผีขี้แพ้อย่างมึงเหรอ
ไม่มีทางหรอก
ความรู้สึกของผี
โอ้ยมึงด่าซะกูอยากไปเกิดใหม่เลยวะเพื่อน นายทำอะไรคลายเครียดเวลาเศร้าๆเหรอเพื่อน
ฟังเพลงเพื่อน
แต่นายก็ฟังเพลงตลอดเลยนี่
ก็กูเศร้าตลอดเวลาไงเพื่อนทุกคนมีแฟนแล้วยกเว้นกู